ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่จะมาสอนรับแอนดูร่างสองนั่นเองนะครับเนาะที่หลายๆคนนะครับก็คงอยากได้นะครับสำหรับแอนดูร่างสองนั่นเองนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับมีคำตอบทุกอย่างแล้วก็สอนรับด้วยนะครับเนาะว่ารับวิธีไหนอะไรยังไงแล้วก็รับจากตรงไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับกิจกรรมแจกตัวละครก็มีเยอะแยะมากมายแล้วนะครับเนาะถ้าอยากรู้ว่ารับตัวละครฟรีตรงไหนนะครับก็กลับไปดูคลิปเก่าพี่ได้นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าพี่สอนไปแล้วนั่นเองนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่จะมาสอนรับแอนดูนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับน้องๆพี่ฝากก่อนเลยนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคนละหนึ่งทีละกันนะครับเนาะถ้าอยากได้เพชรจากพี่นะครับน้องๆตอนนี้พี่มีช่องสำรองแล้วนะครับเนาะก็เข้าไปกดติดตามกันได้นั่นเองนะครับถ้าครบ หนึ่งพัน คนติดตามเมื่อไหร่นะครับก็มาคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับหรือว่ามาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะหนึ่งพันหกสิบ เพชรเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรหรือว่าไม่มีเพชรไซส์เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆละกันนะครับเนาะก็ส่วนลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับน้องหรือว่าอยู่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับก็ลงไปกดติดตามกันได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือมาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่จะมาบอกนะครับว่าแอนดูมันดียังไงแล้วก็แบบว่ารับตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็กิจกรรมจะเข้ามาช่วงไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับเนาะคลิปนี้มีคำตอบทุกอย่างเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอแพนไปตอนกิจกรรมเลยแล้วกันนะครับน้องๆก็คือแบบว่ากิจกรรมแอนดูนะครับก็จะเข้ามานะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอแพนไปเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมแอนดูนะครับก็จะเข้ามาแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือมันจะให้เราทำอีเวนต์นะครับแล้วก็ให้เรามากดรับแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็เราจะได้ยกเซตเลยนะครับเนาะเราเปิดได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เมื่อเรารับมาแล้วนะครับน้องๆแอนดูก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วน skill นะครับพี่ยังไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่นะครับเนาะเดี๋ยววันไหนมันเข้ามาจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะว่า skill มันดีแค่ไหนแล้วก็มีข้อเสียอะไรยังไงนั่นเองนะครับเนาะเมื่อเรารับมาแล้วนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแอนดูร่างสองนั่นเองนะครับน้องๆเออก็ถือว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะสำหรับแอนดูร่างสองนะครับน้องๆแล้วก็ก่อนที่จะไปเล่นนะครับน้องๆก็คือแบบว่าก่อนที่จะได้รับแอนดูนะครับมันมีอีเวนต์ด้วยนะครับน้องๆส่วนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่ากิจกรรมของอันดูตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าจะไปเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงกับ World Series นั่นเองนะครับน้องๆเออก็แบบว่าจะถึงระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมปลุกพลังนั่นเองนะครับน้องๆก็คือส่วนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าจะมีอีเวนต์แบบอะไรต่างๆ มากมายด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับแจกของอะไรต่างๆ มากมายในนี้ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับสายฟรีไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับน้องกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือหนึ่งเลยที่หลักๆเลยนะครับก็คือเขามาแจกแอนดูแน่ๆนะครับน้องก็คือแบบว่าแอนดูนะครับจะรับได้ช่วงกลางเดือนนี้เลยหรือว่าท้ายเดือนนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าจะไม่ใช่ต้นเดือนนะครับน้องๆก็คือประมาณกลางเดือนนั่นเองนะครับน้องก็เข้ามารับกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือคล้ายๆนะครับน้องๆก็คือแบบว่าคล้ายๆกิจกรรมเคลลี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็มีร้านค้าอะไรต่างๆ มากมายนะครับแล้วก็มีถ่ายทอดสดด้วยนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะกิจกรรมของเคลลี่นะครับน้องๆก็มีร้านค้านะครับเนาะแอนดูก็เหมือนกันนะครับน้องๆก็คือแบบว่าแอนดูก็มีร้านค้าเหมือนกันนั่นเองนะครับเนาะพี่ดูเหมือนว่าจะแบบว่าแจกซุดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันคล้ายๆกับกิจกรรมเคลลี่นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมเคลลี่นะครับก็แจก airboard เนาะแล้วก็มี skin รถเฟอร์รารี่ด้วยนะครับน้องๆก็คือแบบว่านี่นะครับมันเป็นร้านค้าแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือดูวันจริงดีกว่านะครับเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับคือแบบว่าตอบได้เลยนะครับก็คือกลางเดือนนี้นะครับเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆก็คือยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของ skin รถบิ๊กฟุตเข้ามาด้วยแล้วก็ skin ระเบิดตัวนี้นะครับที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะครับน้องๆอ่าแต่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเอามาแจกหรือเปล่านะครับเนาะแต่เซิร์ฟนอกนะครับน้องๆเขาแจกแน่นอนนะครับเนาะแต่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับมาดูกันอีกทีนึงหรือว่ามาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับเนาะว่าจะแจกหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มันจะมีขันแบบนี้เข้ามาด้วยนะครับน้องๆเออก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋านั่นเองนะครับเนาะกระเป๋าแบบว่า World Series นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็มีท่าทางตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เหมือนที่พี่บอกนะครับน้องๆก็คือแบบว่ามันจะเชื่อมโยงกับ World Series หรือว่าระดับโลกนั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมแอนดูตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีของเรื่องแบบว่าชุดมาใหม่นั่นเองนะครับเนาะส่วนชุดผู้ชายก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรเท่เลยนะครับแต่พี่ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับเนาะส่วนหัวนั่นเองนะครับน้องๆเออมันก็คือแบบว่าใส่หมวกแบบนี้มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับน้องส่วนน้องๆคนไหนที่ชอบแบบนี้นะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆกลางเดือนนี้เข้ามาแน่ๆนะครับเนาะส่วนชุดนะครับอาจจะเข้ามาก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเข้ามาหลังก็ได้นั่นเองนะครับเนาะหรือว่าเข้ามาในไทยเรานะครับน้องๆก็คือเอามาให้สุ่มฟรีหรือว่าแจกฟรีก็ได้นั่นเองนะครับเนาะแต่พี่เชื่อว่าชุดเท่ๆแบบนี้นะครับน้องๆไม่แจกฟรีแน่นอนนะครับเนาะก็จะเข้ามาแพ็คคู่กันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือแบบว่าเข้ามาแพ็คคู่กันเลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของผู้ชายแล้วก็มีทางด้านของผู้หญิงด้วยนะครับเนาะที่เข้ามานั่นเองนะครับน้องๆส่วนผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าโคตรสวยเลยทีเดียวนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแบบนี้นะครับเนาะสำหรับชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าทรงผมอะไรก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นชุด World Series นั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่ากิจกรรมการแข่งขันระดับโลกนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือแบบว่าจะได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับน้องๆก็คือแบบว่าการแข่งขันระดับโลกนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ากำลังเชียร์ทีมไหนอยู่นะครับน้องๆก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าในเร็วๆนี้จะมีการแข่งขันนะครับน้องๆก็คือนี่เลยครับก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือคล้ายๆปีผ่านมานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็แบบว่ามีซิงขันแล้วก็ซิงถ้วยรางวัลอะไรต่างๆ มากมายด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับก็มาบอกแล้วนะครับเนาะก็คือพี่มาบอกแล้วนะครับเพราะว่า มันจะเข้ามากลางเดือนหรือว่าท้ายเดือนนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้แอนดูร่างสองนะครับก็ติดตามได้เลยนะครับน้องๆประมาณกลางเดือนหรือว่าท้ายเดือนนี้นั่นเองนะครับเนาะก็รอรับของได้เลยนะครับน้องๆก็คือเขาเอามาแจกฟรียกเซิร์ฟจริงๆนะครับเนาะส่วน skill ของมันนะครับเดี๋ยวพี่ขอไปศึกษาอีกนิดนึงก่อนละกันนะครับเดี๋ยวพี่มาบอกอย่างละเอียดละกันนะครับเนาะถ้าสนใจจริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้คนละหนึ่งทีละกันนะครับน้องๆแล้วก็ เอฟ ซี คนใหม่นะครับก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่มีกิจกรรมโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนั่นเองนะครับเนาะก็คือสามารถโหวตกันได้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็วันพรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงเช้านะครับก็เข้ามารับของกันได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับน้องๆเออหรือว่าให้น้องๆนะครับขอมาก็ได้นะครับอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย